สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณและการหารนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะเราจะนำความรู้ที่เราได้เรียนมาก่อนหน้านี้ ในเรื่องของการคูณและการหารนะคะ มาประยุกต์ใช้เข้ากับโจทย์ปัญหาที่นักเรียนจะสามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 3.17 นะคะ ซึ่งอยู่ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 ของนักเรียนในหน้าที่ 69 ถึง 70 นะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือตามครูได้เลยนะคะ วันนี้นะคะแบบฝึกหัดของเราค่ะจะมีทั้งหมด 7 ข้อนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ 7 ข้อวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดู 2 ข้อนะคะ ซึ่งจะเป็นโจทย์ปัญหาการคูณ 1 ข้อ และโจทย์ปัญหาการหารอีก 1 ข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ โจทย์ข้อที่ 1 นะคะ บอกว่าไปรษณีย์ไทยผลิตสแตมป์ชุดมรดกโลก ซึ่งสแตมป์1ชุดมี 40 ดวง ถ้าจิราพรซื้อสแตมป์ชุดมรดกโลก 1,245 ชุด จิราพรจะมีสแตมป์ทั้งหมดกี่ดวง โจทย์ข้อนี้นะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ สิ่งที่โจทย์ให้เรามานะคะ โจทย์บอกว่าสแตมป์1ชุดนะคะ มีทั้งหมด 40 ดวงอย่างนี้นะคะ และยังบอกอีกว่าจิราพรซื้อสแตมป์ชุดมรดกโลก 1,245 ชุด แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่าจิราพรจะมีสแตมป์ทั้งหมดกี่ดวงนะคะ นักเรียนลองพิจารณาตรงนี้นะคะ สแตมป์1ชุดมี 40 ดวงนะคะ ถ้าจิราพรซื้อสแตมป์เพิ่มอีก 1 ชุด ก็จะมีสแตมป์เพิ่มขึ้นมาอีก 40 ดวง ถ้าซื้อเพิ่มอีก 1 ชุด ก็จะเพิ่มขึ้นครั้งละ 40 ดวงนะคะ แต่ข้อนี้จิราพรซื้อตั้ง 1,245 ชุด นักเรียนคิดว่าจิราพรจะมีสแตมป์เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ จิราพรก็ต้องมีสแตมป์เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ โจทย์ข้อนี้ค่ะ เราต้องเอามาคูณกันนะคะ โดยนำจำนวนสแตมป์1ชุดนะคะ ที่มี 40 ดวง คูณกับจำนวนที่ซื้อนะคะ ก็คือ 1,245 ชุดค่ะ ซึ่งจะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้เลยนะคะ 40 คูณด้วย 1,245 เท่ากับสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีทำของเราค่ะ สิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ คือสแตมป์1ชุดมี 40 ดวงนะคะ สแตมป์1ชุดมี 40 ดวงค่ะ จิราพรซื้อสแตมป์ 1,245 ชุดค่ะ ดังนั้นนะคะ จิราพรจะมีสแตมป์ทั้งหมด 40 คูณด้วย 1,245 นะคะ นักเรียนลองคูณดูนะคะ ซึ่งเมื่อคูณกันแล้วนะคะ จะได้ทั้งหมด 49,800 ดวงนะคะ จะเห็นว่าจิรพรมีสแตมป์เพิ่มเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะเราได้คำตอบของเราแล้วนะคะ ให้เราเอามาตอบเป็นเลขไทยนะคะ แบบนี้ค่ะ 49,800 ดวงแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เรียบร้อยไปแล้วค่ะ 1 ข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในข้อที่ 2 กันนะคะ โจทย์ข้อ 2 ค่ะ บอกว่าโจ้รวบรวมเงินจากเพื่อนได้ 992 บาทนำไปซื้อตั๋วรถไฟได้ 16 ใบ ตั๋วราคาใบละกี่บาทนะคะ ข้อนี้นะคะโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิ่งแรกที่ให้มาค่ะ บอกว่าโจ้รวบรวมเงินจากเพื่อนได้ 992 บาทนะคะ และนำไปซื้อตั๋วรถไฟได้ 16 ใบ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ต่อไปค่ะ โจทย์ถามอะไรนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ตั๋วราคาใบละกี่บาทนะคะ ซึ่งเงิน 992 บาท เมื่อนำไปซื้อตั๋วรถไฟ 16 ใบนะคะ ตั๋วทุกใบจะต้องมีราคาเท่าๆกันนะคะ ดังนั้นนะคะ โจทย์ปัญหาข้อนี้ ให้เรานำมาหารกันนะคะ คือนำ 992 บาท หารด้วยจำนวนตั๋วรถไฟที่ซื้อนะคะ ซึ่งก็คือ 16 ใบค่ะ เราจะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ 992 หาร 16 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีทำค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะ โจทย์ให้อะไรมาบ้างนะคะ ก็คือโจ้รวบรวมเงินจากเพื่อนได้ 992 บาทแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะนำไปซื้อตั๋วรถไฟได้ 16 ใบแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ตั๋วของเราจะราคาใบละ 992 หารด้วย 16 นะคะ ซึ่งเมื่อหารแล้วนะคะ จะได้ออกมาเป็นราคาตั๋วรถไฟ 1 ใบนะคะ ก็คือ 62 บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ตั๋วจะราคาใบละ 62 บาทค่ะ เราก็นำ 62 บาทไปตอบเป็นเลขไทยนะคะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวอย่าง 2 ข้อที่ครูทำให้ดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 7 นะคะทำในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์และนำมาเขียนเป็นวิธีทำแบบนี้นะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ